ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น วันที่สามสิบนะครับเดือนกรกฎานะครับ พาทุกท่านมาดูนะครับทุเรียนพันหมอนทองนะครับเป็นทุเรียนที่ดินเหนียวนะครับที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับวันนี้มาดูการให้ปุ๋ยนะครับผมให้ปุ๋ยวันนี้เป็นปุ๋ยสูตร ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับปุ๋ยเร่งต้นนะครับเป็นทุเรียนเล็กนะครับให้ปุ๋ยประมาณ ต้นละนะครับ หนึ่งกำมือแค่นั้นนะครับให้ไปรอบๆทรงพุ่มนะครับให้บางๆนะครับ แค่นี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้น้ำปกตินะครับ ก็จะมีโตบ้างไม่โตบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดู ต้นอื่นๆนะครับดูนะครับนี่เป็นระบบให้น้ำผมปลูกแซมไว้กับ ต้นอะโวคาโดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับ ระบบการให้น้ำเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับเป็น ตัวนี้ยอดตันแล้วนะครับต้องการจำเริงต้องการปุ๋ยละนะครับ เห็นไหมครับด้านบนกำลังแตกยอดใหม่นะครับ นี่ก็เป็นสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับให้ ถ้าต้นใหญ่ก็ประมาณสักกำมือสองสองกำมือนะครับก็นะครับ ให้ไปนะครับรอบๆทรงพุ่มแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้น้ำปกตินะครับ ให้ไปรอบๆทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับสลับกันกับสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดสลับกันกับสูตรเสมอสิบหก สิบหก สิบหกนะครับสามตัวนะครับ แล้วก็การฉีดยาบำรุงก็ตามรอบใบนะครับ ป้องกันเพลี้ยไฟลายแดงนะครับแล้วก็พวกแมลงกัดยอดนะครับทั่วไปไม่ต้องใช้ยาแรงนะครับพวกยา ฆ่าแมลงพื้นๆนะครับ แล้วก็ระบบให้น้ำก็ถ้าฝนไม่ตกก็ให้น้ำ วันเว้นวันนะครับถ้าฝนตกก็ไม่ต้องให้นะครับ ผมตัวนี้นะครับเป็นทุเรียนดินเหนียวนะครับเป็นทุเรียนที่อยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับอยู่ที่ตำบลห้วยสแกนะครับก็ตอนนี้ปลูกไว้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วนะครับก็การเจริญเติบโตก็ดีพอสมควรนะครับเป็นทุเรียนที่อยู่ต่างถิ่นนะครับก็การศึกษาเรียนรู้ก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับท่านใดมีเทคนิคดีๆหรือมีข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ยินดีนะครับผม สอบถามเข้ามาหรือแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมส่วนของผมก็เป็นมือใหม่นะครับก็เรียนไปศึกษาไปนะครับ เรียนทุเรียนไม่จบนะครับก็บอกทุเรียนทุเรียนเรียนไม่จบนะครับ ก็สำหรับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกใหม่นะครับสำหรับ เรื่องการดูแลทุเรียนหรือการตัดแต่ง ทรงพุ่มนะครับของทุเรียนต่างถิ่นนะครับทุเรียนบ้านเพชรบูรณ์เมืองเพชรบูรณ์เรานะครับ เมืองเพชรบูรณ์มีทุเรียนสวนเยอะนะครับสวนทุเรียนเริ่มเริ่มเริ่มเยอะแล้วที่ติดผลผลิตนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ